มดดำเอ็นดูกามิน ส่วนกามินชมมดดำว่าสวยมาก คลิปนี้HONGTAE STYLE มาชวนแฟนคลับกามินชาลีพูดคุยเบื้องหลังที่ทั้งคู่ไปออกรายการแฉนะครับ ต้องบอกว่าก่อนที่จะไปคุยเบื้องหลังเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมดูรายการแฉไปแล้ว แล้วก็ฟินจนจิกหมอนจนกรี๊ดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโดนแม่บ้านบ่นนะครับว่ามึงกรี๊ดอะไร คือตอนนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่พ่อบ้านอย่างผมเนี่ยต้องไปทำให้แม่บ้านมาอยู่ในด้อมแพนด้าของเราให้ได้นะครับ โอเค ต้องบอกว่าหลังจากรายการแฉเนี่ยก็ได้เห็นเบื้องหลังได้เห็นอ่าช็อตที่ต้องบอกว่ามดดำมีการมาพูดคุยกับกามินแล้วก็แน็กชาลี มีจังหวะที่มดดำเนี่ยก็ไปลูบหัวน้อง แสดงถึงความเอ็นดูที่มดดำเนี่ยเป็นพี่ที่รักเป็นคนที่แน็กชาลีเคารพเปรียบเสมือนแม่อีกหนึ่งคนเลยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจแทนกามินนะครับที่ผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างมดดำคชาภาเนี่ยมาเอ็นดูมาลูบหัวมาเหมือนอยากรู้จักอยากดูแลเอาใจใส่ อยากจะ ช่วยดันน้องไปในต่อในทิศทางที่ดีขึ้นของวงการบันเทิงไทยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่เชื่อว่าแฟนคลับอย่างเราๆเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจไปด้วยที่มีคนเอ็นดู มีคนที่คอยจะค้ำจุนน้องสำหรับกามินนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนได้เห็นภาพแบบนี้ก็ดีใจเลย รวมถึง ต้องชื่นชม costume ต่างๆที่ จัดให้กับกามินและชาลีนะ ต้องบอกว่าชาลีเนี่ยโอเคหล่อเท่อยู่แล้ว ส่วนกามินพอได้ใส่ชุดที่ออกรายการแฉเมื่อวานเนี่ย แล้วก็การแต่งหน้า makeup เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ผมแทบตุยเนี่ยฮะต้องบอกว่าสวยมากสวยมากๆเลยอะไรเงี้ย คือเป็นอะไรที่โอ้โหเห็นแล้วมันฟินมันจิกหมอน แล้วก็การที่น้องมีความทะเล้นมีความที่แบบพยายามจะ represent ตัวเองการพูดคุยต่างๆเนี่ยโคตรดีเลยครับ การโอ้โหพอกล้องจับแล้วละสายตาไม่ได้ ใครเป็นอย่างผมบ้างลองคอมเมนต์มามาพูดคุยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่านั่นแหละครับเห็นเราเห็นถึงความเอ็นดูของพี่มดดำคชาภาที่พยายามจะดูแลน้องพยายามจะทำให้น้องรู้สึกผ่อนคลายสบายใจที่ได้มาอยู่ประเทศไทย รู้สึกว่ามีงานให้ทำมีสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นจะเป็นสิ่งดีๆต่อจากนี้ร่วมกับแน็กชาลี ก็เชื่อว่าความเอ็นดูของพี่มดดำแล้วก็การร่วมงานกันของทั้งแน็กชาลีที่คอย support กามินเนี่ยก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเราจะได้เห็นสิ่งดีๆตามมา กับทั้งคู่นะครับ ส่วนเรื่องของการจะเป็นแฟนเป็นอะไรกันไป เราก็ให้กำลังใจกันทั้งคู่ เราก็ติดตามกันต่อไป ไม่กดดันไม่อะไรทั้งสิ้น เป็นแฟนคลับก็ให้เวลาทุกอย่างเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันบ้างนะครับ ก็ยังไงใครคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกับHONGTAEได้ทางช่องทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ